เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 57 หน้า 76 ถึงหน้า 80 อินทสมานโคตชาดกว่าด้วยการสมาคมกับสัตบุรุษ บุคคลไม่พึงทำความสนิทสนมกับบุรุษชั่วช้า ท่านผู้เป็นอริยะรู้ประโยชน์อยู่ ไม่พึงทำความสนิทสนมกับอนารยชน เพราะอนารยชนนั้น แม้อยู่ร่วมกันเป็นเวลานาน ก็ย่อมทำบาปกรรม ดุจช้างผู้ทำลายล้างดาบสชื่ออินทสมานโคตฉะนั้น บุคคลพึงรู้บุคคลใดว่า ผู้นี้เช่นเดียวกับเรา โดยศีล ปัญญา และสุตะพึงทำไมตรีกับบุคคลนั้นนั่นแล เพราะการสมาคมกับสัตบุรุษนำมาซึ่งความสุขแท้ จบอินทสมานโคตชาดกที่หนึ่งอรรถกถาอินทสมานโคตชาดกที่หนึ่งพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปรารภภิกษุว่ายากรูปหนึ่งตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าณสันทวังกาปุริเสนะกยิราดังนี้เรื่องภิกษุว่ายากนั้นจักมีแจ้งในคิชชาดกนวกะนิบาตพระศาสดาตรัสกับภิกษุนั้นว่าดูก่อนภิกษุแม้เมื่อก่อนเธอก็ไม่เชื่อฟังคำของบัณฑิตทั้งหลายเพราะเธอเป็นผู้ว่ายากจึงเหลวแหลกเพราะเท้าช้างตกมันแล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าในอดีตกาลครั้งเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลพราหมณ์ครั้นเจริญวัยละฆราวาสออกบวชเป็นฤาษีเป็นครูของเหล่าฤาษี500อาศัยอยู่ในหิมวันตะประเทศในครั้งนั้นบรรดาดาบสเหล่านั้นได้มีดาบสชื่ออินทสมานโคตเป็นผู้ว่ายากไม่เชื่อฟังดาบสนั้นเลี้ยงลูกช้างไว้เชือกหนึ่งพระโพธิสัตว์ได้ทราบข่าวจึงเรียกดาบสนั้นมาถามว่าเขาว่าเธอเลี้ยงลูกช้างไว้จริงหรือดาบสตอบว่าจริงขอรับอาจารย์ข้าพเจ้าเลี้ยงลูกช้างไว้เชือกหนึ่งแม่มันตายพระโพธิสัตว์พูดเตือนว่าขึ้นชื่อว่าช้างเมื่อเติบโตมักฆ่าคนเลี้ยงเธออย่าเลี้ยงลูกช้างนั้นเลยดาบสกล่าวว่าท่านอาจารย์ข้าพเจ้าไม่อาจทิ้งมันได้พระโพธิสัตว์กล่าวว่าถ้าเช่นนั้นเธอจักรู้ได้เองดาบสเลี้ยงดูช้างนั้นต่อมามันมีร่างกายใหญ่โตคราวหนึ่งพวกฤาษีพากันไปในที่ไกลเพื่อหารากไม้และผลาผลในป่าแล้วพักอยู่ณที่นั้น 2-3 วันช้างก็ตกมันหรือบรรณศาลาเสียกระจุยกระจายทำลายหม้อน้ำดื่มโยนแผ่นหินทิ้งถอนแผ่นกระดานแขวนทิ้งแล้วเข้าไปยังที่ซ่อนแห่งหนึ่งยืนคอยมองดูทางมาของดาบสด้วยหวังว่าจะฆ่าดาบสนั้นแล้วไป ดาบสอินทสมานโคตหาอาหารไว้ให้ช้างเดินมาก่อนดาบสทั้งหมดครั้นเห็นช้างนั้นจึงเข้าไปหามันตามความรู้สึกที่เป็นปกติครั้นแล้วช้างนั้นออกจากที่ซ่อนเอางวงจับฟาดลงกับพื้นเอาเท้าเหยียบศีรษะขยี้ให้ถึงความตายแล้วแผดเสียงดังเข้าป่าไปพวกดาบสที่เหลือจึงแจ้งข่าวนั้นให้พระโพธิสัตว์ทราบพระโพธิสัตว์กล่าวว่าไม่ควรทำความคลุกคลีกับคนชั่วแล้วกล่าวคาถานี้ว่าบุคคลไม่พึงทำความสนิทสนมกับคนชั่วท่านผู้เป็นอริยะรู้ประโยชน์อยู่ไม่พึงทำความสนิทสนมกับอนารยชนเพราะอนารยชนนั้นแม้อยู่ร่วมกันเป็นเวลานานก็ย่อมทำความชั่วดุจช้างผู้ทำลายดาบสอินทสมานโคตฉะนั้นบุคคลพึงรู้บุคคลใดว่าผู้นี้เช่นเดียวกับเราด้วยศีลด้วยปัญญาและแม้ด้วยสุตะพึงทำไมตรีกับบุคคลนั้นนั่นแหละเพราะการสมาคมกับสัตบุรุษนำมาซึ่งความสุขแท้ในบทเหล่านั้นบทว่านะสันทวังกาปุริเสนะกะยิราความว่าบุคคลไม่พึงทำความสนิทสนมด้วยอำนาจตัณหาหรือความสนิทสนมด้วยความเป็นมิตรกับคนมักโกรธที่น่าชังบทว่าอริโยในบทว่าอริโยนะริเยนะปชานมัตถังได้แก่อริยะสี่จำพวกคืออาจาระอริยะได้แก่อริยะในทางมารยาทหนึ่งลิงคะอริยะอริยะในทางเพศหนึ่งทัศนะอริยะอริยะในทางความเห็นหนึ่งปฏิเวทอริยะอริยะในทางรู้แจ้งแทงตลอดหนึ่งบรรดาอริยะเหล่านั้นอาจาระอริยะท่านประสงค์เอาในที่นี้อธิบายว่าบุคคลผู้เป็นอริยะรู้จักประโยชน์คือรู้จักผลฉลาดในประโยชน์และมิใช่ประโยชน์ดำรงอยู่ในอาจาระไม่พึงทำความสนิทสนมด้วยอำนาจตัณหาหรือความสนิทสนมด้วยความเป็นมิตรกับคนที่มิใช่อริยะคือคนทุศีลไม่มียางอายถามว่าเพราะเหตุไรตอบว่าเพราะคนที่มิใช่อริยะนั้นแม้อยู่ร่วมกันนานก็มิได้คำนึงถึงการอยู่ร่วมกันนั้นย่อมกระทำความชั่วคือกระทำกรรมอันลามกเท่านั้นถามว่าเหมือนอะไรตอบว่าเหมือนช้างฆ่าอินทสมานโคตดาบทใดกระทำความชั่วในบทเป็นต้นว่ายะเทวะปัญญาสัทธิโส มะมังความว่าพึงรู้จักบุคคลใดว่าผู้นี้เหมือนเราโดยศีลเป็นต้นพึงกระทำไมตรีกับบุคคลนั้นเท่านั้นการสมาคมกับด้วยสัตบุรุษย่อมนำความสุขมาให้พระโพธิสัตว์สอนหมู่ฤาษีว่าธรรมดาคนเราไม่ควรเป็นผู้สอนยากควรศึกษาให้ดีแล้วให้จัดการเผาศพอินทสมานโคตดาบสเจริญพรหมวิหารได้เข้าถึงพรหมโลกพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกอินทสมานโคตในครั้งนั้นได้เป็นภิกษุสอนยากนี้ในครั้งนี้ส่วนครูประจำคณะได้เป็นเราตถาคตนี้แล จบอรรถกถาอินทสมานโคตชาดกที่หนึ่ง